โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้เน็ตฟรีเช่นเคยนะครับ เน็ตฟรีตัวนี้ชื่อเน็ตว่าเน็ตซอมบี้หรือเน็ตผีนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็เรียกอย่างนั้นนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วแอปมันชื่อ The The Walking อะไรนี่นะครับ นี่ครับ รูปแบบโปรแกรมนะครับ ก็ความสามารถของมันก็คือ อย่างเช่น ถ้าคุณซื้อซิมมาใหม่ หรือซื้อโทรศัพท์มาใหม่ใช่ไหมครับ มันก็จะมีโปรโมชั่นเล่นเฟซเล่นไลน์ฟรีนะครับ ซึ่งเล่นเฟซเล่นไลน์ฟรีเฉยๆ เราก็ไม่สามารถดู YouTube ได้นะครับ เราก็สามารถใช้โปรแกรมนี้นะครับ ใช้โปรแกรมนี้นำเน็ตที่เล่นเฟซเล่นไลน์มาบริหารเน็ตนะครับ ก็ทำให้เราสามารถดู YouTube ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเฟซกับไลน์เล่นได้สามเดือน YouTube เราก็ดูได้สามเดือนเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับการบริหารเน็ตแบ่งเน็ตจากอันนี้มาไว้ในนี้อะไรประมาณนี้ครับ แบบบริหารเน็ตให้ทั่วถึงนะครับ ก็สามารถเข้า Google ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์นี้ผมก็แอปตัวนี้ผมก็จะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี่นะครับ ก็ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์อะไรหน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็น เออเขาเรียกอะไรอะคนที่ชอบติดตามเน็ตฟรีนะครับ ก็ติดตามแอป channel ผมก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแน่นอนนะครับ เน็ตฟรีผมก็มีเยอะนะครับ ก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้ามาปุ๊บมันก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ ที่จริงอันแรกจะเป็นนี่นะครับ Base Random Basic Random อะไรนี่นะครับ ก็ให้คลิกเลือกประเทศนะครับ แล้วเน็ตเราก็จะแรงตามประเทศนะครับ เหมือนแอปเน็ตฟรีครับ แต่มันจะเร่งเน็ตให้เร็วกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ดูอย่างอื่นได้ หรือใครที่สมัครสมัครเน็ตก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมใช้ซิม A เอ ไอ เอส ก็สมัคร เจ็ด บาท สามารถเล่น Facebook เล่น ไลน์ แล้วก็เล่น WhatsApp ได้นะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนั้นมันไม่สามารถดู YouTube ได้ใช่ไหมครับ ก็ใช้โปรแกรมนี้นะครับ อ่านะครับ เริ่มแรกพอเข้ามาปุ๊บ ให้คลิกตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกประเทศนะครับ ผมจะเอาสิงคโปร์นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บกดออกครับ แล้วกดลบไอ้วิททั้งเจ็ดไอ้ตรงนี้ครับ กดปัดออกไป เสร็จปุ๊บเข้าใหม่ครับ ติ๊กถูก กดตกลงครับ นี่นะครับ ก็รอมันไปสักครู่นะครับ แต่ของผมไม่มีโปรโมชั่นเน็ตอะไรนะครับ ผมใช้ Viper วี พี เอ็น นะครับ เมื่อกี้ นี่ครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ The Walking อะไรนี่นะครับ ก็รอไปนะครับ ก็จะมีรูปภาพขึ้นมาว่าเราใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราไม่มีเน็ตมันก็จะขึ้นรูปซอมบี้อย่างนี้นะครับ ผมก็เลยเรียกชื่อมันว่าแอปผีหรือแอปซอมบี้ครับ เพราะถ้าเราไม่มีเน็ตปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเรามีเน็ตมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีรูปคนยิงนะครับ หรือเวลาปิดเน็ตให้ติ๊กตรงรูปนี่ครับ แต่นี้ผมเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ เพราะผมไม่มีเน็ตในไม่มีเน็ตเฟซไลน์นะครับ ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ที่ทำคลิปแบบไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือไม่นะครับ แต่รับรองนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ได้ชัวร์ครับ ผมก็ลองแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อนะครับ ก็ลองไปเติมเงินสมัคร เจ็ด บาทเล่นไลน์เฟซฟรี แล้วก็มาใช้โปรแกรมนี้นะครับ มันก็สามารถดู YouTube ได้อะไรได้นะครับ หรือถ้าเน็ตมันช้าอีกนะครับ ก็ใช้โปรแกรมนี้มาเสริมก็ได้นะครับ ซึ่งแอปนี้ผมก็ลงคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ไปหาโหลดกันได้นะครับ อ่ะ ผมสอนอีกก็ได้นะครับ เพิ่มเติมเผื่อใครลืม ก็พอใช้อันนี้แล้วนะครับ แล้วเน็ตมันช้าก็คลิกมาที่นี่นะครับ คลิกปุ๊บเราก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโทรศัพท์สีแดงนะครับ เราก็กดไปหนึ่งครั้ง นี่ครับ มันก็จะเป็นโทรศัพท์สีเขียว ส่วนช่องที่สองเนี่ยที่ผมวงอยู่เนี่ยก็กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับ มันก็จะกระพริบอย่างนี้นะครับ ส่วนแถบข้างล่างนี่นะครับ มันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวสองช่องก็ได้นะครับ หรือสีเขียวสามช่องก็ได้ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ พอปัดไปทางขวานะครับ ก็จะเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตการเร่งหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะ พอเราต้องการจะปิดเน็ตไม่ให้มันเล่นแรงแล้ว หรือจะปิดเครื่องก็มาคลิกที่เดิมครับ นี่ครับ โทรศัพท์ก็จะเป็นสีแดง ตรงสีเขียวตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ อ่ะ แล้วก็กดออกนะครับ แอปสองตัวนี้ไม่ต้องรูทนะครับ ไม่รูทก็ใช้ได้นะครับ อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe หรือติดตามด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปอะไรสักหน่อยก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ